เรื่องนี้มาอีกแล้วครับ เรื่องสาวๆสวยๆ เรื่องนี้มากันที่ประเทศอิตาลีแต่มากี่ทีก็ไม่มีผิดหวัง
พินนักแสดงสาวสุดเอ็กเซ็กซี่หุ่นนี่เห็นแล้วของมันขึ้นพ่วงด้วยดีกรีนางแบบแคทวอล์กชาวอิตาลีแท้ๆถึงแม้ว่าคุณเธอจะเป็นสาววัย 35 แล้วแต่ความเอ็ก original ของแท้ไม่ได้แก่ไปตามอายุเลยเพราะเธอมาด้วยหุ่นแบบ V-shape หน้าเสพสูดดมที่เรียกได้ว่าถ้าเดินผ่านชายคนไหนเป็นต้องหันมองจนคอหักและตัวเธอคนนี้เป็นแฟนสาวของมิดฟิลด์ตัวเก่าของมิลานอย่างริคาโด มอนโตลิโว มันงามไปซะทุกส่วนจริงๆ อันดับที่ 9 มารีนา ลูเซนโกนักร้องสาวเสียงหวานเหมือนน้ำตาลโตนดชาวโปแลนด์และเธอยังไม่ได้มีดีแค่หน้าที่หวานเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งอย่างเดียวดูหุ่นของเธอที่ถ้าได้เห็นเป็นต้องเข้าห้องน้ำออกกำลังกายข้อมือเป็นแน่โดยแม่นักร้องคนนี้เป็นหวานใจหวานเจี๊ยบของพี่เชสนี่มือกาวอาร์เซนอลที่เพิ่งถูกหมาป่ายืมไปเฝ้าประตูที่อิตาลีในปีนี้ โอ้ย อันดับที่ 8 อาเลนาเซเลโดวานางแบบชาวเช็กหุ่นเซ็กซี่หน้าขยี้สัก 3-4 รอบด้วยหุ่นอันเป๊ะปะเชฟบะส่งให้เธอดังเป็นพลุแตกอย่างมากในอดีตโดยเธอเป็นถึงนางแบบและพรีเซนเตอร์โฆษณามากมายให้ผู้ชายได้ซื้อตามเก็บตามฝันและด้วยความที่เธอโด่งดังที่อิตาลีทำให้เธอไปตกหลุมรักและแต่งงานกับโคตรโกระดับตำนานของยูเวนตุสอย่างน้าบุฟฟอนของเราก็ไม่แปลกใจเลยฮะทำไมน้าบุฟฟอนถึงเป็นตำนานเพราะอยู่บ้านนี่มีให้ซ้อมรับซ้อมจับตลอดเลย2ลูกเต็มๆ อันดับที่ 7 แอมราซิลาสิกนางแบบและนักแสดงสาวชาวบอสเนียตัวคุณเธอมาพร้อมกับใบหน้าที่ใสแจ๋วเหมือนอีแหววหยอดสไลเปรียบประดุจนางฟ้าจุติมาเมื่อเวลาเธอถ่ายเซ็กซี่อย่างชุดบิกินี่เมื่อไรล่ะก็ไม่ว่าส่วนไหนก็น่าดูน่าชมน่าสัมผัสไปหมดผมคมเข้มนมเต็มมืออือหือแบบนี้ชายใดได้เห็นเป็นต้องพูดภาษาจีนเหมือนกันเป็นแน่ฮะตรึงตรงเป้าอ๋อแต่น่าเสียดายเธอมีแฟนแล้วนั่นก็คือเอดินเซโกที่เพิ่งย้ายไปโรม่าในปีนี้นี่เอง อันดับที่ 6 มาเรียพอมโบพิธีกรรายการทีวีสุดน่ารักน่าทักทายชาวสเปนที่มาเป็นแนวสาวผมบลอนด์พร้อมกับความสวยแบบหรูๆดูไฮโซโดยเธอมีชื่อเสียงอย่างมากในประเทศสเปนและเป็นแฟนสาวของกองหน้าดาวรุ่งชาวสเปนอดีตเด็กปั้นของราชชุดขาวที่ตอนนี้ไปเป็นกองหน้าของสโมสรยูเวนตุสอย่างอาวาโรโมราตาเห็นแล้วมันน่าลิ้มลองรสชาติสักทีจริงๆนะฮะ อันดับที่ 5 อิลาลีบลาซี่เธอคนนี้เป็นหลายอย่างมากทั้งนางแบบพิธีกรนักแสดงและผู้ฝึกสอนการแสดงด้วยถึงแม้เธอจะอายุอานาม 30 เข้าไปแล้วแต่ความเต่งตึงสวยของเธอก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายังงามไม่เคยเปลี่ยนแปลงและด้วยผัวของเธอดีนะว่าเป็นตัวพ่อของวงการบอลอิตาลีนั่นก็คือพี่ต๊อดฟรานเชสโกตอตติ 30 แล้วยังเต่งตึงขนาดนี้ต้องเปิดเพลงนี้ให้เธอฟังเลยฮะ
บ่ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
อันดับที่ 4 ฟรานเชสกา ฟิออเรตินางแบบไฟหน้าโตโตหนองโพแท้ๆแม่ให้มา ริมฝีปากนี่น่าสัมผัสพร้อมใบหน้าสไตล์ลาตินซึ่งเธอคนนี้เป็นนางแบบตัวท็อปของวงการนางแบบอิตาลีที่น่าจับตามองในตอนนี้ ไม่น่าจับตามองอย่างเดียวฮะยังน่าจับนมอีกต่างหากซึ่งสาวสวยคนนี้เธอเป็นแฟนสาวของปราการหลังตัวเก่งของฟิออเรนติน่าอย่างเดวิดแอตตอรี่เห็นแล้วมันน่าจี้ปล้นมาเป็นแฟนเราจริงๆ อันดับที่ 3 เฟเดริก้า นากี้นางแบบนักแสดงสาวชาวอิตาลีที่มาพร้อมกับหุ่นอันสุดยอดหน้าเอากล้วยทอดไปหน้าแถมผิวก็สีแทนแขนขานี่ก็เหมือนนางฟ้ามาเกิดในเวอร์ชั่นผิวเข้มชัดๆโดยดีกรีของเธอนั้นเป็นถึงนางงามอิตาลีปี 2007 และปัจจุบันตัวเธอเป็นแฟนสาวของกองหน้าตัวเก๋าจอมพเนจรอย่างอเลสซานโดมาตรีพี่แกคงหวงแฟนคนนี้น่าดูนะฮะ นี่ อันดับที่ 2 ลีน่าเกิร์เคนางแบบสาวใบหน้าเฉียบคมนมกลมบล็อกที่ไฟหน้าก็ดีและไฟท้ายก็โอเคพอเหมาะพอเจาะโดยเธอเป็นถึงอดีตผู้ชนะการประกวดเยอรมันท็อปโมเดลที่ใครจะชนะนี่ต้องแจ่มแมวแววน้ำมันพืชจริงๆถึงจะวิ่งเข้าวินไปได้ซึ่งเธอนั้นเป็นแฟนสาวของมิดฟิลด์ตัวรับของมาลายยูเวนตุสอย่างซามี่เคดิราพี่ชายคนนี้น่าจะเล่นการและเล่นไทยอย่างจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะทุกคืนเป็นแน่ อื้อหือผมขอดูดด้วยได้ไหมนะดูดนมนะไม่ใช่ดูดบุหรี่ อันดับที่ 1 โซเฟียริสอดีตแฟนสาวและเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเกรียนผู้กลับใจอย่างมาริโอบาโลเตลลี่โดยเธอเป็นถึงผู้ชนะจากรายการ Big Brother UK ปีที่ 10 และด้วยไฟหน้าที่เรียกได้ว่าใหญ่เยี่ยงมะพร้าวขาวเหมือนตูดเด็กทำให้เธอเป็นนางแบบสาวของนิตยสารผู้ชายอย่างเพลย์บอยที่ถูกสอยไปอ่านในห้องน้ำพร้อมทิ้งคราบขาวขุ่นไว้อย่างมากมายแทบทุกเล่มแต่น่าเสียดายที่เธอกับพี่โอจบกันด้วยไม่ดีเพราะนางโซเฟียนั้นจับได้ว่าเกรียนโอไปแอบมีอะไรกับเพื่อนของเธอซะอย่างนั้นนะเอาโอ้ยไม่เอาเบลขอแล้วกันนะ
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ปน2ปนฝบึงทองหลาง กรุงเทพ10242